สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปังคุงนะคะโอ้ยนี่จะพี่ติ๊กเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้างหลังน้องจ้าเอ๋นะคะ อยู่กับปากไม่แดงไม่มีแรงไป EP ที่ 71 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากับฝน <laughs> เธอมากับฝน หรือใครมากับฝนก็ไม่รู้ ผมไม่มีผู้ชายนะคะ ในรถนี่มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น <laughs> วันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีคะน้องจ้าเอ๋
ไปวัดศรีษะทองนครปฐมค่ะ
ที่นั่นเขามีอะไรคะ
มีไปไหว้พระราหู
ใช่นอกจากพระราหูแล้วยังมีท้าวเวสด้วยนะ ต้องไปดู ก็สำหรับราศีนะคะ ที่ราหูออกได้แก่ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็เวลคัมต้อนรับนะคะ ราศีที่รับไม้ช่วงต่อก็คือราศีเมษแล้วก็ราศีตุลนะคะ ก็ระหว่างนี้เราก็ถือว่าเราไปทิ้งทวนนะคะสำหรับปังคุงราศีพฤษภแล้วก็พี่ติ๊กนะคะ ราศีพิจิก <laughs> ต่อไปต้องให้เฮงปังๆนะคะ และท่านราหูถ้าแวะเข้ามาก็นำความปังปุริเย่มาให้ด้วยนะคะนะน้องนะ นะคะน้องนะ อ่ะน้องจอยจะไปขออะไรขอผัวเหรอ
โชคลาภสิคะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้สวยขึ้นไม่ต้องขอละมั้ง ฮะเดี๋ยวนี้งามขึ้นนะคะไหนชิไหนเยิ้มเปิดหน้าโชว์หน่อยสิ
ดีเหรอคะจะดีเหรอคะ
อ๋อดีสิคะปลอดภัยดี
ไม่กล้าหายใจเลยนะ
มันกลัวโควิดมันกลัวโควิด อ่ะไปค่ะเดินทางแล้วค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนที่จะไปหาตัวเลขนะคะ เราแวะกันที่ร้านมาตาเนะซูชิแอนด์ชาบูค่ะ ที่จังหวัดนครปฐมไปดูกันค่ะ ของกินเยอะแยะมากมายเลย ที่ร้านนะคะจะมีน้ำซุป3แบบด้วยกันน้ำซุปต้มยำน้ำซุปมาตาเนะแล้วก็น้ำซุปดำนะคะให้เลือก
จะเพิ่มมีหยกแบบไม่เกียวลืม
แบ่งจากป๊อปไปดิ อ้าวแล้วไม่มีวาซาบิ นี่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ มาไม่ครบ
เหมือนเนื้อ
ที่ต้องมีไก่คาราโอเกะ
พอท้องอิ่มนะคะ เดินทางกันต่อไม่ไกลค่ะ เราก็จะถึงวัดศรีษะทองค่ะ จังหวัดนครปฐม
นี่นะคะเราก็เตรียมของมาไหว้เอง นี ไม่ได้กินนะคะแต่เราเตรียมของมาไหว้ แล้วก็กรรมวิธีของปังคุงนะคะ เหมือนเดิม นี่นะคะเดี๋ยวเราจะจุดธูปตัวนี้เลยนะคะไม่มี2อันเหรอพี่ติ๊ก
แกะไหมติ๊กได้ช่วยแกะ มีทุกอันนะมีทุกถุงเลย
เอามีทุกอัน
เดี๋ยวเอาออกมาให้อันนี้ป๊อปก็จับ
ให้พี่ติ๊กเลือก เลือกเพราะว่าเรามาทำบุญนะคะพี่ติ๊กเขาเอาธูปมาทำบุญ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ พระราหูจุดอยู่เด่นเป็นสง่าอันนี้เขากำลังสร้างเพิ่ม เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะโบสถ์อุโบสถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะใช่ไหม เข้ามาปุ๊บก็จะเป็น พระอุปคุป เหมือนพระสังกัจจายเลยเนาะ ใช่ไหมอันนี้อะไรคะจ๊ะ
ทำบุญกระเบื้องหลังคา
นี่เขาให้จุดธูปบริเวณนี้นะ นี่นะคะ เราเดี๋ยวไหว้ก่อนสิไหว้แล้วเราก็ค่อยเอามา ให้เขา
เรามารู้ประวัติคร่าวๆของวัดศรีษะทองกันดีกว่าค่ะ เดิมชื่อว่าวัดหัวทองนะคะ สร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเมื่อพ.ศ. 2358 นะคะ เดิมบริเวณเป็นป่ารกร้างไร้ผู้คนอาศัย เพราะอยู่ห่างจากแหล่งน้ำนะคะ จนสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้มีชาวลาวจากเวียงจันทร์อพยพมาตั้งถิ่นฐานนะคะ มีการถางป่าสร้างชุมชนขึ้น จึงสร้างวัดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ มีเจ้าอาวาสหลวงพ่อน้อยนวรัตน์ท่านเป็นพระที่ฟื้นฟูเรื่องพระราหูขึ้นมานะคะ จนโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สาธุสาธุสาธุเฮงๆรวยๆค่ะ ข้อแนะนำในการไหว้นะคะ จัดเตรียมของดำ 8 อย่าง
ค่ะ นี่ค่ะก็
หรือ 12 อย่างก็ได้
ไหว้เรียบร้อย
หรือ
ขอแล้วไปคะ
จะ ไปเขาเรียกว่าจากที่วัดก็มีนะคะ ให้เราได้บูชา
นี่
เพื่อนำไหว้เขาเรียกว่านำมาสักการะพระราหูเนาะ
นี่ก็ของที่แบบ
แต่ว่าทางปังคุงน้องจ่าเอแล้วก็พี่ติ๊งนะคะ
นี่ เตรียมมาเอง
เราเตรียมของไปไหว้เองนะคะ
พี่ติ๊กยังไม่เสร็จ
นี่ค่ะ ก็พูดอึมครึมอึมครำนะคะ เพราะว่าใส่แมสกันอยู่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ค่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ของ8อย่าง ธูปเทียน
8 อย่างล้มระเนระนาด
อาจารย์เขย่าได้เดี๋ยวพี่จับ ให้เฮงๆปังๆนะคะ อันนี้อนุโมทนาธูปโดยพี่ติ๊กนะคะ แวบไปค่ะไปดูกันค่ะว่าได้เลขอะไร
จุดธูปตัวเลขนะคะ หน้าพระราหูค่ะ มาลุ้นกันค่ะ เขาบอกกันว่าโดยมากแล้วพระราหูจะคู่กับเลข 8 ดูสิคะว่าเราจะมีเลข 8 ในธูปไหมตื่นเต้นจังเลยอะ <laughs> รุ้นค่ะรุ้น อ้าวมีนะคะเลข8เอาเฮงๆปังๆค่ะ
ค่ะต่อมาที่กรรมวิธีในแบบฉบับปังคุงนะคะก็ ให้จับหินนะคะคนละตัวคนละก้อนไปเลยเขาเรียกคนละก้อนหรือคนละอัน อาจารย์เขย่าสิ ไปตรงหน้าท่านเลยค่ะไปตรงหน้าท่านเลย เริ่มจากพี่ติ๊กก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้พี่ติ๊กทำบุญใหญ่5ตึงตึง ตามมาด้วยปังคุงนะคะ0ค่ะ แล้วก็จะ6 6กับ9เลขเดียวกันนะคะ ก็เป็น506หรือ509นี่ ไม่ต้องได้เอาไป มาค่ะเท้าเปล่ามาเลย นี่ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่มีใครเดินหรอกมีแต่พี่รู้มา นี่นะคะ ปังคุงก็มาค่อนข้างบ่อยอยู่เพราะเมื่อก่อนมีผู้ชายอยู่แถวนครปฐม นี่ค่ะ ในเมื่อเรามาเราต้องไปไหว้ท้าวเวสที่อยู่ด้านหลังพระราหูนะคะ นี่ค่ะ เท้าจะร้อนๆนิดนึงนะคะฝึกความอดทน นี่ ตั้งอยู่ด้านหลังเลยค่ะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ นี่ จะแวบสวยเนาะ แล้วก็จะเป็นท้าวเวโรมหาราชา สวยเนาะ สวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะอ่ะไหว้กันก่อน ขอให้หนูหน่อยค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะรวยแล้วก็ขอให้รวยอีก
ค่ะ
ไม่ทุกข์ไม่โศกไม่โรคไม่ภัยแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ ขอให้หนูได้ผัวด้วยค่ะคุณป้า
มีสามีก็ขอให้สามีรวยๆนะ
โอ้สาธุเชิญชวนคนมาเที่ยวหน่อยค่ะคุณป้าที่วัดศรีสะทอง
ค่
ทำบุญ
ทำบุญหน่อยค่ะทำบุญหน่อยเชิญคนมาทำบุญ
ะ โอ้ให้เราเชิญเหรอ
ใช่คุณป้าก็เชิญชวนคนมาทำบุญที่นี่นะสิ
เดี๋ยวเขาจะว่าไหมเนี่ยป้ากลัวเขาว่าจึงไปเชิญเขาไปทั่ว
ทำไมอ่ะ ไม่ว่า
เพราะเขาดังทุกที่ของเราก็
ของ
เป็นบารมีของท่านมันอันนี้ดังตั้งแต่ต้นตำรับอยู่แล้วนะคะ
เราดังอยู่แล้ว ใช่ งวดนี้เลขอะไรดีคะคุณป้า
ก็บอกแล้วไงคะ
8
8 1 1 8
8 1813เนาะโอเค
โอเคเลยค่ะ
อุ้ยตรงกับทูปพอดีเลยค่ะ
ขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยถูกหวย
รวยแน่นอน ลอตเตอรี่ขายตรงนู้นใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ได้หมูฝากด้วย
เดี๋ยวเราไปซื้อลอตเตอรี่
อันนี้อะไรเนี่ยขนม
นี่ค่ะ เราได้เลขมาแล้วเราก็ต้องมาดูนะคะ
ไม่มีค่ะเอาไปแล้วมี956 856 55เอา556ก็ได้เท่าไหร่56 56 แพงอยู่นะ มันได้ทำ
เอาเหรอ เท่าไหร่คะ
260จ้ะ
อุ้ยไม่ได้ถามก่อน
เอาไปให้เอากองเดียว
26เหรอ
ใช่ค่ะ สแกนเหรอคะคุณพี่
ค่ะก็ได้เลขนะคะ ได้ลอตเตอรี่ อิ่มนะคะ ก็ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว <laughs> กลับกับฝนอีกแล้วค่ะ ต้องรีบกลับเลยนะคะ ก็ฝากไปด้วยปากไม่แดงไม่มีแรงไปค่ะ Facebook YouTube Twitter TikTok และ Instagram นะคะ Facebook YouTube เป็นภาษาไทยเลยปากไม่แดงไม่มีแรงไป Twitter กับ TikTok นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ PAKMAIDANG 553 ตัว 555นั่นแหละ แล้วก็ส่วน Instagram เป็น 54 ตัวนะคะ หรือจะ search Google ก็ได้พิมพ์ภาษาไทยเลยปากไม่แดงไม่มีแรงไปนะคะ ก็จะพบกับปังคุงแบบนี้นะคะ พาไปขอโชคลาภพามากิน พามาเที่ยววัดนะคะ ย้อนรอยนิดนึงนะคะ ในวัยเด็กแบบนี้นะคะโอเค ดังนั้นไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ โดยทั่วกัน สวัสดีค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย